สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรอาหารเที่ยวตามหาอาหารรสเด็ดพบกับผมนายรัชชัยในช่วงของการทำอาหารและแนะนำเคล็ดลับ การปรุงอาหารให้กับทุกท่านที่มีความสนใจอยากจะทำอาหารรับทานเองที่บ้านนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับที่เราจะมาแนะนำแล้วก็ทำกันนะครับก็ คือข้าวผัด หมูใส่ไข่นะครับเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบนะครับที่เราจัดเตรียมไว้ก็มีข้าวนะครับ ซึ่งวันนี้เราใช้ข้าวหอมมะลินะครับในการทำข้าวผัดจะ ทำให้มีรสชาติ และก็หอมนะครับ แล้วก็ เนื้อหมูนะครับแล้วก็ไข่นะครับแล้วก็ต้นหอมน้ำปลา ซอสนะครับ มะเขือเทศนะครับแล้วก็ จะมีน้ำตาลทรายน้ำมันพืชนะครับแล้วก็ผงปรุงรสพริกไทยนะครับ เครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบมีเท่านี้เองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแล้วก็ ทำไปพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับเราก็จะทำการใส่เนื้อหมูลงไปนะครับ เมื่อเนื้อหมูเริ่มสุกได้ประมาณสัก50% แล้วนะครับเราก็ทำการใส่ไข่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการใส่ข้าวลงไปนะครับ เมื่อเราทำการผัดข้าวและไข่นะครับ เข้ากันแล้วนะครับเราก็ทำการ ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับแล้วก็ น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ทำการผัดให้เข้ากันนะครับ เมื่อเราเติมเครื่องปรุงรสนะครับต่างๆลงไปแล้วนะครับเมื่อเราผัด ให้เข้ากันแล้วเราก็ลองชิมดูนะครับ รสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเราผัดข้าวแห้งแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะใส่ ต้นหอม ลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ อันนี้เมนูข้าวผัดของเราก็เสร็จแล้วนะครับก็สามารถตักใส่จานนะครับรับประทานได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับ เมนูข้าวผัดของเรานะครับก็สำหรับเครื่องปรุงนะครับแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะเขียนไว้ทางด้านล่างของคลิปนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ